ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROPศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ ตลอดจนเนื้อหาสรุปและก็แนวข้อสอบต่างๆ มาพูดคุยให้กับ น้องๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ หรือว่าสำหรับท่านที่กำลังจะสอบเลื่อนระดับต่างๆนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน ในส่วนของวันนี้นะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยกันก็จะเป็นเรื่องของความร่วมมือทางการค้าระหว่างประเทศนะครับ ซึ่ง ในฉบับนี้ก็จะเป็นฉบับสำหรับการเตรียมตัวสอบนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อ การสอบบรรจุเข้ารับราชการของทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ P.PRAROP Channel นะครับ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องจ่ายแพง ประเด็นแรกที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของการร่วมมือทางการค้าการเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับ ก็คือว่าทำไมเราต้องมีการค้าระหว่างประเทศนะครับ สาเหตุประการแรกที่ทำให้เราต้องมีการค้าระหว่างประเทศก็คือ ในแต่ละประเทศนะครับ แต่ละรัฐเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเรื่องของทรัพยากรนะครับ ซึ่งทรัพยากรต่างๆที่จะ จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับ หรือว่าจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศนะแต่ละประเทศก็มีไม่เหมือนกันนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาคของแต่ละประเทศนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยก็มีเรื่องของพืชผักต่างๆนะครับ มีข้าวมี ทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับต่างๆ ในส่วนของซีกโลกซีกโลกอีกซีกโลกหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของน้ำมันมานะครับ มันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยน กันนั่นเองนะครับ ต่อไปสองนะครับก็คือเรื่องของความสามารถทางการผลิตที่แตกต่างกันนะครับ เรื่องของความสามารถทางการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าความสามารถของตัวบุคคลก็แล้วแต่นะครับ แต่ละประเทศย่อมที่จะมีความแตกต่างกันนะครับ ตามแต่ความสามารถกันไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีการค้าระหว่างประเทศนะครับ ก็สามารถที่จะเอาทรัพยากรจาก รัฐหนึ่งจากประเทศหนึ่งนะครับ ไปให้กับ อีกประเทศหนึ่งที่เขามีความสามารถทางด้านการผลิตเพื่อที่จะผลิตสินค้าออกมา ซึ่งก็ปรากฏอยู่ตาม ลักษณะของ การแลกเปลี่ยนทางการค้ากันระหว่างประเทศอยู่ทั่วไป ต่อไปสามนะครับก็คือเรื่องของความแตกต่างในลักษณะทางกายภาพนะครับ ลักษณะทางกายภาพที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็ทำให้ความสามารถในการผลิตสินค้าต่างๆ ย่อมที่จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วย ต่อไปสี่นะครับเรื่องของความชำนาญในการผลิตนะครับ นอกจากเรื่องของความสามารถทางการผลิตที่แตกต่างกันแล้วนะครับ ความชำนาญเฉพาะด้าน ในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆ ก็มีความแตกต่างกันด้วย อ่าทีนี้นะครับเรามาดูต่อไปก็คือประเด็นเรื่องของประเภทของการรวมกลุ่มต่างๆนะครับสำหรับเรื่องของประเภทของการรวมกลุ่มเนี่ยหลักๆแล้วมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าประเภทห้าประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือเรื่องของเขตการค้าเสรีนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Free Trade Area นะครับก็คือการยกเลิกภาษีศุลกากรและก็ข้อจำกัดทางการค้าระหว่างสมาชิกนะครับเช่นเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือนะครับหรือว่า นาฟตานะครับเขตการค้าเสรียุโรปนะครับหรือว่า อี เอฟ ที เอ นะครับเขตการค้าเสรีอาเซียน เอ เอฟ ที เอ นะครับ อ่าต่อไปนะครับก็อีกลักษณะหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือสหภาพศุลกากรนะครับหรือว่า อ่า Custom นะครับ Union คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่พัฒนามาจากการเขตการค้าเสรีนะครับมีการกำหนดอัตราภาษีศุลกากรในอัตราเดียวกันระหว่างสมาชิกนะครับส่วนนอกสมาชิกก็อาจจะอีกอัตราหนึ่งซึ่งอาจจะสูงกว่านะครับก็คือเป็นความร่วมมือทางด้านการค้ากันซึ่งทำให้ ประเทศที่ไม่ใช่สมาชิกนะ นะครับซึ่งมีผลต่อประเทศที่ไม่ไม่เป็นสมาชิกนะครับ เช่นสหภาพยุโรปนะครับหรือว่า อี ยู เนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันเป็นการรวมกลุ่มสหภาพศุลกากรนะครับที่มีความเข้มแข็งถือว่าเข้มแข็งที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับ ต่อไปสามก็คือในรูปแบบของตลาดร่วมนะครับ หรือว่าเรียกว่า Common Union นะครับก็คือการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการเงินทุนเทคโนโลยีแล้วก็แรงงานระหว่างสมาชิกได้อย่างเสรีนะครับเป็นตลาดร่วมกันแรงงานต่าง จากประเทศหนึ่งนะครับก็สามารถไปทำงานอีกในประเทศหนึ่งได้อย่างเสรีเลยนะครับแต่ สำหรับแรงงานนอกกลุ่มนอกตลาดร่วมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากในการที่จะเข้า ไปทำงานในกลุ่มของตลาดร่วมนะครับ ต่อไปนะครับ ประเภทที่สี่ก็คือสหภาพเศรษฐกิจนะครับหรือว่า Economic Union นะครับก็คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่พัฒนามาจากตลาดร่วม สามารถเคลื่อนย้ายปัจจัยทางการผลิตระหว่างสมาชิกได้อย่างเสรี มีการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็ ส่วนรวมระหว่างประเทศสมาชิกแล้วก็มีการใช้จ่าย ตราเงินตราตระกูลเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทที่ห้านะครับก็คือสหภาพเหนือชาตินะครับหรือว่า political union ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการรวมกลุ่มกันทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและก็การเมืองนะครับโดยประเทศสมาชิก มีการประสานนโยบายทางเศรษฐกิจและการเมืองเข้าด้วยกัน ทีนี้นะครับ เรามาดูเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างไม่เป็นแบบแผนนะครับห้าประเภทแรกก็คือมันเป็นแบบแผน ทีนี้เรามาดูนะครับที่ไม่เป็นแบบแผนก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือการร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือว่าเรียกว่า economic นะครับ cooperation นะครับเช่นความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกนะครับหรือว่า เอเปก ซึ่งก็ประเด็นนี้นะครับน่าจะเอาไปสอบถามไปเป็นคำถามในข้อสอบได้ว่า ข้อใดต่อไปนี้นะครับเป็นแบบเป็นทางการเป็นความร่วมมือแบบเป็นทางการ หรือว่าเป็นความร่วมมือที่ค่อนข้างที่จะไม่เป็นแบบแผนนะครับ ก็ไม่เป็นแบบแผนก็มี สอง ประเภทนะครับ เอเปก แล้วก็ สอง ก็คือเขตเศรษฐกิจอนุภูมิภาค ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับเราเราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นอยู่ทั่วๆไปนะครับ โดยเฉพาะในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเขาเรียกว่า Sub Regional นะครับ Economic Zone นะครับ เช่นโครงการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หรือว่า จี เอ็ม เอส นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการอัปโหลดแล้วก็ง่ายต่อการจดจำนะครับ ก็พบกันต่อเนื่องใน อี พี ที่สอง ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่ง นี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็รับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมในคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ